สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานอีกหนึ่งคันนะครับมาชมค่ายมิตซูบ้างนะครับ Mitsubishi Lancer EX นะครับเครื่อง 1,800 เกียร์ออโต้ปี 2011 สวยไม่เคยชนนะครับคันนี้ไม่เคยชนไมล์ประมาณ 145,000 กิโลเมตรนะครับโดยรวมรถสวยและขับดีมากๆนะครับช่วงล่างไม่มีดังเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับใครที่กำลังหา EX นะครับคันนี้ผ่อน 3,500 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ ใครเครดิตดีออกรถ0บาทได้เลยนะครับหาข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลได้ตามแฟนเพจแฟนคลับของ EX นะครับ Lancer EX ประมาณนั้นนะครับคันนี้สวยนะครับภายในเป็นโทนดำเบาะดำระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับรถสวยสมบูรณ์ครบมากๆนะครับใครกำลังหาใช้งานนะครับผ่อนโดยประมาณ 3,500 นะครับถ้าใครเครดิตดีก็สามารถจะออกรถ0บาทได้เลยนะครับลองชมเช็คได้นะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยรถสวยสภาพงามมากๆนะครับฝากด้วยนะครับดูสภาพเบาะนะครับเนียนๆตึงๆนะครับไม่แตกขาดนะครับไม่น่าเกลียดอย่างแน่นอนที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับใครชอบ EX นะครับจัดไปครับโดยรวมสวยมากๆนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลยนะครับนี่ครับมาฝากให้กับสมาชิกนะครับอยู่บ้านใกล้บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางอ้อขออภัยไม่ 141,000 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้นะครับสวยเกรด A สีสวยสภาพดีนะครับริ้วรอยเล็กน้อยตามการใช้งานเพียงเท่านั้นนะครับใครที่หาใช้งานนะครับมาดูได้มาทดลองขับนะครับรถสภาพดีนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ได้สภาพแบบนี้ไปก็สวยๆครับขึ้นอยู่กับความชอบนะครับมีหลากหลายค่ายให้เลือกนะครับแต่ถ้าในส่วนของสภาพตัวรถผมคัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้าก็ประหยัดได้นะครับมีรถใช้ผ่อนชิวๆ 3,500 โดยประมาณใครจะไปรถไฟฟ้าก็ผมก็มีมาลงบ่อยๆนะครับมารถไฟฟ้าก็ได้ สันดาปก็ดีขึ้นอยู่กับความพร้อมนะ